ขอสามท่าปุ๊บหายปั๊บเลยอ่ะอ้าวยังไงคุณ
มาแล้วมาแล้วเออนี่เห็นอันนี้เห็นคอมเมนต์แล้วนี่เห็นคอมเมนต์แล้ว
อ้าวแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นคอมเมนต์เหรอ
เมื่อกี้ไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะ เห็นคอมเมนต์แล้วเนี่ย
เขาบอกว่า ขอสามท่าน่ารักน่ารัก อ่ะท่าที่หนึ่ง
คุยกับ โอ้โหน่ารักมาก
ท่าที่สอง
อันนี้มันดูท่ามันดูพิสดารไปนิดหนึ่ง
มันคือท่าประจำตัวเฮ้ย เฮ้ยจะเซ็กซี่ไปไหนอ่ะ
เซ็กซี่อ่อยยูโรครับผม
ว้าวตายแล้วคุณแม่ ตายแล้ว
<laughs>
สนุกไหมสาวน้อยร้อยไมล์
สนุกดีฮะก็ไปรับเชิญสักสักหน่อยไหม
อ่ะพี่หมูเรียกเลยครับ
<laughs>
ไม่ ไอ้นอนน่ารักน่ารักครับ ใครรู้บ้างปิดคอมเมนต์ยังอ่ะอยากแคปรูปปิดคอมเมนต์ยังไงอยากแคปรูป
พี่บีอยู่ด้วยนี่ อ๋อ ตายละยากเลย
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อย่าปิดเลยครับก็คุยมาด้วยกันก่อน
กินข้าวหรือยังครับพี่ชาย
พี่ยูขอพี่พิงค์ด้วยนี่เห็นไหมบอกให้ไปเชิญพิงค์มา
โอ้ยไม่พี่ไอคอมเมนต์นี้มีทุกวันมีมี
ทำ จริงเหรอ
มีทุกนาทีดีกว่า
<laughs>
ชวนพี่พิงค์ชวนพี่พิงค์
ทุกนาทีวะ อืม
น่ารักทั้งสองคนเลยขอบคุณครับ อะไรเนี่ย ยากัสมากาลสลตา
<laughs> คืออะไรวะ
ไม่รู้ว่าพิมพ์มั่วมา อวยพรวันเกิดหนูหน่อยค่ะหนูเกิดพรุ่งนี้ Happy New Year นะครับ อ้าวทำไมถ่ายนอกคิวอ่ะรีบปิดกล้องเหรอ
พี่ anniversary นะครับ ก็ตั้งเรื่องนี้ต้องโทรไปถามพี่หมูแล้วก็พี่นินดู
อืมต้องโทรถามพี่นินนะ
ใช่แล้วก็
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้พี่นินนะพี่มีปัญหาอะไรกับพี่นินผมเคลียร์กับพี่นินได้
อ๋อ พี่นิน
ผม
พี่นินสุดสวยอะนะ
ใช่ผมมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพี่นิน
ลึกซึ้งเลยเหรอ
ลึกซึ้ง
ตายแล้วคุณผู้ชมทางบ้านคงอยากจะรู้แล้วว่าลึกซึ้งขนาดไหน
ครับ พี่นินเป็นโปรดิวเซอร์
เฮ้ยเนี่ยคอมเมนต์หายอีกแล้วอ่ะ ทำไงดีเนี่ย
อ้าว
ทำไงเนี่ย
ชยุทธทิ้งเมสงสารเม ชยุทธทิ้งเม
ชยุทธทิ้งเมย์ชยุทธไม่ได้ทิ้งเมย์ครับ ชยุทธแค่แบบว่าโกรธโกรธเมย์นิดหน่อย
อ๋อโกรธเมนิดหน่อยออกไปสบ
ใช่
ออกไปหาประสบการณ์ก่อนแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับเดี๋ยว ขอออกไปแบบว่า
เออ
ขอออกไปแบบว่าตามจีบคนอื่นก่อนนะเดี๋ยวจะกลับไปรักเมย์เหมือนเดิมนะคะ
อ๋อพี่หมูบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วหลบให้นางเอกไปซ้อมรับปริญญา
อ๋อ
ใช่อันนี้โอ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 ้เจอคอมเมนต์นี้เข้าไป คอมเมนต์จุดๆๆนะครับ
ทำไมอะ ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะต้องทำไงเนี้ยนะ
มันน่าจะบั๊กพี่มันบั๊ก
เปิดกล้องใหม่ฟึบ ก็ไม่เห็นอยู่ดีทำไงเนี่ย
ไม่เป็นไรผมอ่านให้ก็ได้
ได้ได้
โอ้ภาษาอังกฤษเลยชยุทธหลายใจอันนี้จากคุณบีชิโนริ
ชยุทธหลายใจ เหมือนเอาตัวจริงมาเล่น
เอ้ย
เฮ้ย
<laughs> อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยโอ้ตายแล้ว
ไม่
ก็
ไม่
ก็จริงๆแล้วในละครเราอะหลายคนอาจจะดูว่าเฮ้ยมิติของตัวละครแต่ละตัวละครมันคือเป็นคนดีเป็นคนร้ายหรือเป็นคนที่แบบ อืม ตัว อ่าสมทบอื่นๆอาจจะมีแบบร้ายหมดเลยไม่มีใครมีดีอยู่สองคนคือกษะกับชนพรรษาแต่จริงๆแล้ว
ไม่
อ่าละครเรื่องเนี้ย
หลังๆกษะเริ่มไม่ดีแล้วเนี่ยกษะเริ่มไม่ดีแล้ว
ก็กษะโดนกระทำมาตลอดไงเพียงแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือความรู้สึกของมนุษย์มันเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกของมนุษย์ที่
อ่า
ที่มันค่อนข้างแบบไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะถ้าถามถ้าถามถ้าถามบอมก็คือ ก็มันเป็นความต้องการของตัวละครแต่ละตัวละครว่าเอ้ยเขาต้องการอะไร ถามว่ามันก็เหมือนชีวิตคนเราเนี่ยแหละมันไม่มีถูกหรือผิดโดยแบบโดยแบบกะเกณฑ์แบบเออชัดๆว่าเออทำแบบเนี้ยคือดีทำแบบเนี้ยคือร้ายถูกไหมล่ะ
เอาละ วิชาการมาแล้วนะครับทุกคนเข้าสู่คนเอาปากกามาจดเลยครับนักเรียนทุกคนเตรียมเอาปากกามาจดเลยฮะวิชาการนะครับ
เออ เออ ก็อยากจะให้คนแบบติดตามดูไปเรื่อยๆจนจบนะฮะก็เหลืออีกแค่ หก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  อี พี เองปะใช่ไหม
ประมาณครับประมาณนั้น
หกอีพีก็จบแล้วอ่ะอืม
ครับใช่
อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับ
จริงๆก็เหลือแค่สองอาทิตย์เองนะครับ ก็ชมไม่จบมีเพื่อนมีพี่มีญาติมีคุณตาคุณยายก็บอกให้เปิดทีวีนะครับถ้าคุณตาเหนื่อยก็เปิดทีวีทิ้งไว้แล้วก็นอนพักได้
ใช่ ใช่ <laughs> ความคิดดี
<laughs> สมุดพ่อมัน
แต่เราก็ถ่ายกันมาตั้งนานเนาะถ่ายกันมาเป็นปีอ่ะเนาะถ่ายแล้วออน
แต่ถ่ายมาเป็นปีออกอากาศเดือนครึ่ง
ออนออกออกอากาศเดินครึ่งหมดแล้วใจหายเหมือนกัน
อืม
อืม
โอเค ไป
โอเคครับผม
ขอบคุณพี่บอมที่เข้ามาพูดคุยกันระยะหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากครับยูโร
ไว้พบกันนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวเหมือนจะมีได้ยินแว่วๆพี่เติ้ลจะจัด meeting อะไรสักอย่างนะครับไว้เจอกันครับ
จริงเหรอ โอเคครับ
ใช่ฮะ
โอเคบ๊ายบายน้องชาย
บ๊ายบายครับ ออกไปไหมเนี่ย
ออกไงอ่ะออกกดกากบาทแล้วเนาะ
นั่นไง เดี๋ยวผมทำให้
<laughs> โอเคแสดง
ว่าแล้วเชียว บ๊ายบายครับ ไม่อยากให้จบเลยจะจบแล้วใช่ครับเหลือแค่สองอาทิตย์ครับ ขอเพิ่มตอนได้ไหม ต้องรอต้องรอครับ นักแสดงเก่งทุกคนค่ะละครสนุกภาพสวยหลงรักพี่บอม พี่ยูโรจริงจังมากๆคนเหนือรออยู่เด้อ นะ